ปมร้อน ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตันหยงโป งบ ห้าสิบเอ็ด ล้าน เสร็จแล้ว สอง ปีแต่ยังปิดเงียบ ใครต้องรับผิดชอบ บนที่ดินสาธารณะเนื้อที่กว่า สิบเอ็ด ไร่ ในหมู่หนึ่ง ตำบลตันหยงโป อำเภอเมืองจังหวัดสตูล คือที่ตั้งของศูนย์บริการนักท่องเที่ยวและจำหน่ายสินค้าชุมชน โครงการใหญ่นี้ใช้งบประมาณจากกรมโยธาธิการและผังเมือง สูงถึงกว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านเก้าแสนบาท เพื่อสร้างอาคารรองรับนักท่องเที่ยว หอชมวิว ห้องน้ำ ลานจอดรถ และสิ่งอำนวยความสะดวกครบวงจร ตามสัญญาจ้างเลขที่ สามร้อยสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลงวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการแก้ไขสัญญาถึง สาม ครั้ง ก่อนก่อสร้างแล้วเสร็จ และตรวจรับงานเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกอย่างพร้อมใช้งาน แต่เวลาล่วงเลยมากกว่า สอง ปี สถานที่แห่งนี้กลับถูกปิดเงียบ ไม่มีนักท่องเที่ยว ไม่มีการใช้ประโยชน์ มีเพียงร่องรอยการดูแลรักษาเบื้องต้นจากเจ้าหน้าที่
ตอนนี้ อาคารหลังนี้สร้างเสร็จมาสองปีแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย มันเสีย เสียงบประมาณไปเปล่าๆนะมันเสียเสียดายงบประมาณแผ่นดิน อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบตรงนี้ เร่ง ถ่ายโอนให้กับผู้ที่รับผิดชอบได้ มาสร้างศูนย์ท่องเที่ยวตรงนี้เพื่อให้ชาวบ้านเขามีรายได้ นะมีกิจกรรมมีรายได้มีสินค้าที่จะไปเสนอขาย ในที่ตรงนี้เพราะตั้งอยู่แบบนี้มันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย นะเพราะว่ามันเสียดายบอกตรงว่าเสียดายงบประมาณ
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการขอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับประมาณ สิบสี่ หน่วยงานนะครับแล้วก็ล่าสุด จากการประสานกับทางสำนักงานที่ดินนะครับก็เหลืออีกสองหน่วยงานนะครับก็คืออำเภอเมืองสตูลและก็ ศิลปากรที่สิบเอ็ดสงขลานะครับแต่ว่าล่าสุดเช่นกันนะครับ ศิลปากรที่สิบเอ็ดสงขลาก็ แจ้งหนังสือมาที่ที่ดินแล้วครับคงเหลือเฉพาะอำเภอเมืองสตูลนะครับ ก็เมื่อที่ดินได้ข้อมูลจาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือความเห็นนะครับก็สามารถที่จะจัดประชุมคณะกรรมการจังหวัดเพื่อ ก็เรียกพิจารณาในเรื่องของการขอใช้พื้นที่นะครับแล้วก็เสนอให้กับทางผู้ว่าเพื่อพิจารณาอนุญาตการใช้ที่ดินต่อไปครับในส่วนของการใช้อาคารก็ผมคิดว่าก็คง อีกไม่นานนะครับผมว่าหลังจากที่เรา ดำเนินการขอ ใช้ที่ดินเรียบร้อยนะครับก็ให้ผู้ว่าเซ็นขออนุญาตใช้ก็จะสามารถส่งมอบให้กับทางอบต.ตันหยงโปน่าจะประมาณภายใน ประมาณประมาณปลายปลายปี <laughs> ไม่เกินปลายปีนะครับจากนั้นก็สามารถที่จะเข้ามาใช้สอยอาคารได้ครับผมครับ
เขาย้ำว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่ได้ถูกทอดทิ้ง มีเจ้าหน้าที่ดูแล ทรัพย์สินยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ติดตั้งกล้องวงจรปิด และสามารถเปิดใช้งานได้ทันที เมื่อขั้นตอนด้านกฎหมายเสร็จสิ้นภายในปีนี้ แม้จะมีคำชี้แจงและข้อเท็จจริงคือ โครงการนี้ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์มาแล้ว สอง ปีเต็ม และชุมชนต้องสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจไปโดยไม่จำเป็น ขณะที่งบกว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านบาทที่ลงไป กลับยังไม่สร้างประโยชน์จริงจังให้ประชาชน สิ่งที่ชาวบ้านและสังคมรอคำตอบ คือเหตุใดการขอใช้พื้นที่และการถ่ายโอนสิทธิ์จึงยืดเยื้อเกิน ยี่สิบสี่ เดือน และใครจะเป็นผู้รับผิดชอบต่อเวลาที่สูญเสียไป หรือโครงการนี้จะกลายเป็นเพียงอนุสาวรีย์แห่งความล่าช้าของระบบราชการ อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทาง และคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน